Hroyrang มานั่งเล่า Hroyrang Studio ภูมิใจเสนอ ทิมพิธาถือหุ้น ITV ผิดหรือไม่ผิดเรื่องราวเป็นยังไง
Okay.
ผมลุงศักดิ์ครับ ผมหอยครับ
เราจะมาเล่าให้ฟัง
เราจะมาเล่าให้ฟัง ตอนนี้ด้อมส้มด้อมพิธา ด้อมพรรคก้าวไกลพรรคในความหวังของประชาชน ต้องหวั่นไหวกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นสสมาสี่ปี แต่เพิ่งมาขุดคุยว่าคุณทิมพิธาได้รับมรดกเป็นหุ้น ITV เท่ากับคุณทิมพิธาถือหุ้น
Okay.
ITV ไปด้วยโดยปริยาย ซึ่งตามรัฐธรรมนูญแล้วเขาห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อ เรื่องแบบนี้ต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมา กฎหมายจริงๆแล้วเขาต้องดูขอบเขตของเจตนาของกฎหมายเป็นหลัก แบบนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ เพราะว่าในสังคมอ่ะอยากให้ศรีสุวรรณเรืองไกรออกมาฟ้องไอ้พรรคที่ฉายเลเซอร์บนสะพานพระรามแปดพูดไม่ทันไรวันนี้ออกมาสองคนเลย เฮ้ยไอ้เฮ้ยมันออกมาสองคนเลย แต่มันไม่ได้มาฟ้องรวมไทยสร้างชาติ แต่มันมาลุมกินโต๊ะคุณทิมพิธากับพรรคก้าวไกลศรีสุวรรณออกมาร้องเรื่องแม่ค้ามีทีท่าสนับสนุนพรรคก้าวไกลและพรรคก้าวไกลอาจทำผิดกฎหมายเลือกตั้ง ส่วนคุณเรืองไกรออกมาฟ้องกกตว่าคุณทิมพิธาถือหุ้น ITV แม่สองคนออกมาฟ้องพร้อมๆกันเลย แต่ไม่ฟ้องรวมไทยสร้างชาติ ฟ้องแต่ก้าวไกลคนเดียว ตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญน่ะห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อเนี่ย มันหมายความว่ายังไงอะลุง เรื่องห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อมีมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ แล้วก็ตามมาด้วยปี ห้าสิบ เขาก็ห้ามนักการเมืองถือหุ้นสื่อเพราะว่ากลัวเอาสื่อไปเป็นประโยชน์ในการชี้นำสังคมให้เลือกพรรคของตัวเอง แต่รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ เขาไม่ได้กำหนดโทษเอาไว้ โทษจะตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรเขาไม่มีเขาแค่ห้ามไว้เฉยๆ แต่รัฐธรรมนูญปี หกสิบ หลังจากพลเอกประยุทธ์รัฐประหารมาต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็ห้ามเล่นการเมืองด้วยสิบปีกันเลยทีเดียว แต่เอาจริงๆนะโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว สื่อโซเชียลมีเดีย Facebook ไอ จี TikTok YouTube มีเยอะแยะและทุกคนสามารถเป็นได้กว่า สิบ account ยี่สิบ account แล้วแบบนี้จะถือว่าเป็นเจ้าของสื่อหรือเปล่า โลกมันก็เปลี่ยนไปแล้ว เจตนารมณ์ของกฎหมายก็ต้องมีการปรับปรุงด้วย สงสัยจังลุง หุ้น ITV ของคุณทิมพิธา มันอยู่ช่องไหน จิ้มตั้งนานหาไม่เจอ สรุปแล้วอ่ะ ช่อง ITV มันไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอลุง กระทุงของมึงไอ้หอยรองผอ ITV เขาบอกว่า ITV เขาเลิกกิจการไปตั้งแต่ปี ห้าสิบ แล้วโว้ย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นช่องไทย พี บี เอส เป็นช่องสาธารณะที่รัฐบาลสนับสนุนปีละ สองพัน กว่าล้าน เพื่อส่งเสริมสารคดีข่าวสารไม่มีการทำกำไร ดังนั้นตลาดหลักทรัพย์ก็ถอดการซื้อขายหุ้นของ ITV ออกไปตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด แล้ว แต่ที่มันคงสถานะ ITV อยู่เพราะว่ามันยังมีเรื่องฟ้องร้องที่มันตกค้างกันอยู่ และรายได้ของ ITV ที่บอกว่าปี หกสี่ หกห้า นั่นน่ะมันเป็นรายได้จากการให้เช่าอุปกรณ์ และรายได้จากหุ้นตราสารหนี้ที่ ITV ไปซื้อเก็บไว้ แล้วแบบนี้คุณทิมพิธามีแนวทางการต่อสู้ยังไงอะลุง จริงๆแล้วคุณทิมพิธาเป็นนักการเมืองมาตั้งแต่ปี หก สอง ไม่ใช่เพิ่งเล่นการเมืองครั้งแรกเป็นสสมาสี่ปีเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลมาก็สามปีกว่าทำไมเพิ่งจะมาร้องที่ผ่านมาสสฝ่ายรัฐบาลสสฝ่ายค้านสวโดนร้องกันล็อตใหญ่แต่ก็ไม่มีใครพูดถึงคุณทิมพิธาแต่ปีนี้เขาเป็นแคนดิเดตนายกก็โดนคุณเรืองไกรออกมาร้องซะงั้น คุณทิมพิธาก็ออกมาชี้แจงขั้นต้นบอกว่ามันไม่ใช่หุ้นของผมโดยตรงมันเป็นกองมรดกผมเป็นผู้จัดการมรดกเท่านั้นและได้มีการแจ้งต่อปปชไปต้องนานแล้วและทางเลขาปปชก็ยืนยันว่ามีการแจ้งจำนวนหุ้นนี้มาแล้วจริงเรื่องนี้ไม่ต้องสงสัยว่าจะเป็นการสกัดพรรคก้าวไกลเพราะพรรคก้าวไกลจะเป็นก้างขวางคอของพวกกลุ่มทุนผูกขาดคุณทิมพิธาชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าเขาไม่กังวลอะไรเลยไม่ว่าฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลจะเตรียมการดีแค่ไหนแต่ก็มีศิษย์เก่าพรรคอนาคตใหม่เขาตอนนั้นก็บอกว่าเขาก็ถือหุ้นมรดก ITV เดียวเหมือนกันแต่ฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลบอกไม่เป็นไรแหมพอไปอยู่ภูมิใจไทยเนี่ยพรรคก้าวไกลไม่ดีเลยนะมึงคุณนิกแสงสินาวินลงสสในนามพรรคภูมิใจไทยบอกว่าเคยอยู่อนาคตใหม่โชคดีนะที่ตอนนั้นได้ที่สองไม่อย่างนั้นจะโดนสอยแล้วทีมกฎหมายพรรคอนาคตใหม่ดันบอกว่าไม่เป็นไร เป็นไงล่ะคุณทิมพิธาเกือบไม่รอดแน่ตอนนี้ผมมาอยู่พรรคภูมิใจไทยเขาแนะนำผมอย่างดีให้จัดการหุ้น ITV ให้เรียบร้อยเมื่อถามฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลเอ๊ะประมาทเลินเล่อกันหรือเปล่าฝ่ายกฎหมายพรรคก้าวไกลบอกว่าถ้าสถานการณ์ปกติเนี่ยเรื่องนี้แบบเนี้ยถูกต้องแล้วแต่เมื่อมันมีปาฏิหาริย์ของกฎหมายไม่ว่าจะหันซ้ายหันขวาก็โดนอยู่ดีสองมาตรฐานมันต้องเกิดขึ้นสำหรับพรรคก้าวไกลเสมอทำยังไงมันก็จะหาเรื่องจนได้ถ้าตีความตามกฎหมายก็คือไม่ใช้สื่อเป็นเครื่องมือ
Okay.
ซึ่งการจะใช้สื่อเป็นอำนาจในมือได้มันต้องมีอำนาจควบคุมสื่อนั้นก่อนแล้วอำนาจคุณทิมพิธาใน ITV มันเป็นยังไงอะลุงอันดับแรกเทียบหุ้นของคุณทิมพิธาที่ถือไว้กับคุณชาญชัยอิสระเสนาสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งโดนข้อหาเหมือนกับคุณทิมพิธาคุณทิมพิธาได้มรดกจากคุณพ่อเป็นหุ้น ITV สี่หมื่นสองพัน หุ้นลำดับที่ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วต้องแบ่งเป็นสามส่วนอีกและเขาถือในฐานะผู้จัดการมรดกเท่านั้นเองดังนั้นหุ้นของคุณทิมพิธาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นส่วนคุณชาญชัยถือหุ้นอยู่ใน เอ ไอ เอส สองร้อย หุ้นเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ศาลก็เลยตัดสินว่าคุณชาญชัยถือหุ้นสื่อก็จริงแต่ไม่มีอำนาจสั่งการซึ่งคุณทิมพิธาก็ลักษณะเดียวกันแน่นอน แต่และผู้ถือหุ้นใหญ่ใน ITV คือบริษัทอินทัชหกร้อยห้าสิบแปด ล้านหุ้นศาลก็เลยคืนสิทธิ์ให้คุณชาญชัยเพราะ หนึ่ง ไม่ใช่เจ้าของ สอง ไม่มีอำนาจสั่งการใดๆดังนั้นคุณทิมพิธาก็เลยเอาตัวอย่างของคุณชาญชัย ไปสู้บอกว่าถือหุ้นน้อยมากไม่มีอำนาจสั่งการใดๆเหมือนกันเรื่องนี้หลายคนกำลังกังวลโดยเฉพาะดำส้มว่าคุณทิมพิธาจะเป็นยังไงต่ออีกไม่กี่วันจะเลือกตั้งแล้วจะซ้ำรอยคุณธนาธรหรือเปล่าเนี่ย เอาเข้าจริงนะของหุ้นคุณธนาธรวีรักมีดีเนี่ยมันเลิกกิจการไปแล้วด้วยนะแล้วก็ไม่ได้ทำเรื่องสื่ออะไรมาแล้วเป็นสิบปีแต่คุณธนาธรก็ยังดอนคุณธันวารินถือหุ้นสื่อ ที่ผลิตเกี่ยวกับโบชัวซึ่งก็ไม่ใช่สื่อกระจายเสียงกระจายภาพสุดท้ายก็โดนคราวที่แล้วมีสสฝ่ายรัฐบาลยี่สิบเก้าคนโดนฟ้อง แต่รอดทุกรายสวก็ไม่ผิดเหมือนกันสสฝ่ายค้านยี่สิบแปดคนก็รอดแต่คุณธนาธรกับคุณธันวารินไม่รอดส่วนเรื่องการยุบพรรคอนาคตใหม่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องของการกู้เงินของคุณธนาธรส่วนเรื่องคุณทิมพิธาในครั้งนี้ถ้าจะผิดก็ผิดที่คุณทิมพิธาคนเดียวทางพรรคไม่โดนยุบฟังเรื่องราวมาทั้งหมดแล้วนะลุง ทั้งเหตุผลของรองผอ.ไทย พี บี เอส ทั้งของคุณเรืองไกรฝ่ายกฎหมายของพรรคก้าวไกลแบบนี้ด้อมส้มบอกว่าให้ดูเจตนาของกฎหมายเป็นหลัก แต่ฝ่ายตรงข้ามก็บอกว่ามันมีคำว่าสื่อมึงผิดแน่นอนตามหลักแล้วมันต้องตีความตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเขาไม่ให้ครอบครองสื่อเพราะมันจะชี้นำสังคมใส่ร้ายคนอื่นได้กฎหมายว่ายังไงก็ต้องตีความตามกฎหมายเพราะว่าถ้าตีความตามเป้าหมายทางการเมืองแล้วตีความเข้าข้างตัวเองปัญหามันไม่ได้จบที่พรรคก้าวไกลต่อให้ไม่มีทิมพิธาเขาก็มีรังสิมันต์โรมแล้วก็มีวิโรจน์แล้วก็มีเจนสามเจนสี่เจนห้าเจนหกการต่อสู้มันไม่จบง่ายๆถ้าเราไม่ยึดหลักนิติรัฐแล้วก็นิติธรรมเอาไว้ มันก็วุ่นวายไม่จบไม่สิ้นถอดรหัสวิแคะแกะเกาเรื่อง ITV กับคุณทิมพิธาแล้วก็เรืองไกรก็มีประมาณเท่านี้ส่วนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังแล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าชอบการนำเสนอข่าวดราม่าแบบสไตล์ Hroyrang Studio แบบนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนวันนี้ขอขอบคุณและก็สวัสดีจาก Hroyrang Studio โอโอ